สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่ 28 มีนาคมนี้นะคะ ผู้ที่ต้องการตรวจสอบนะคะ ให้เข้าไปที่ลิงก์ที่ปรากฏนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ เมื่อเราเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดที่ปุ่มค้นหาค่ะ เสร็จแล้วระบบจะโชว์ผลการตรวจสอบนะคะ ว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลนะคะ ก็จะบอกว่าเราต้องเลือกตั้งที่ไหนนะคะ วันที่เลือกตั้งอาทิตย์ 28 มีนาคมชื่อ มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งนะคะ เขตอะไรหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สถานที่เลือกตั้งที่ไหนนะคะลำดับที่ในบัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ระบบก็จะแจ้งบอกเราไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าเราตรวจสอบทางเว็บไซต์แล้วก็ดีอย่างนะคะ คือเราไม่ต้องไปดูที่หน่วยเลือกตั้งนะคะ เวลาเราไปเลือกตั้งเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่หน่วยเลือกตั้งแล้วบอกลำดับได้เลยค่ะ ก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ไวด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกไปเลือกตั้งนะคะ ไม่สามารถไปได้จริงๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้แจ้ง สาเหตุไปในเว็บไซต์นะคะ ภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้งนะคะ ก็คือระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม 64 หรือหลังเลือกตั้งภายใน 7 วัน คือระหว่างวันที่ 29 มีนาถึง 4 เมษายน 64 นะคะ ทางเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่นี่นะคะ แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือแอป Smart Vote ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ สามารถที่จะจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแจ้งเหตุผลที่ไปเลือกตั้งไม่ได้ทางเว็บกันนะคะ
เมื่อเราเข้าไปที่เว็บแล้วนะคะ ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวก็คือ เลขประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อแล้วก็นามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะคะ นี่ก็เป็นการลงทะเบียน ในเว็บนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้นะคะ ก็ลองเข้าไปกรอกข้อมูลดูกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอแจ้งข่าวกันเพียงเท่านี้นะคะโปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ